โอ้โหหลบหลังผู้ชาย เย้เชื่อด้วย เชื่อมาปักธงกลับครับผม มา เชื่อมาปักแถมเคด้วยมา เอาให้หมดมีท่าอะไรโชว์ให้หมด โชว์ให้หมดโชว์ให้หมดจีบ ตั้งนาน ไอ้เต้า เอาแอดมาเรียบร้อย ผมอะ ต้องบอกงงนะ ผู้หญิงวิ่งตามแล้วล่าสุดอะ ล่าสุดผู้หญิงวิ่งตามไม่หัวใจแล้วล่าสุดอะ เอาวะ เอาวะเอาวะเออมาอยู่ด้วยกันซะแล้วอะครับ
อ้าวไอ้สัส
ลาวาบักบริการเติมเพชรในเกม Free Fire ถูกประหยัดปลอดภัยมีบริการเติมเกมอื่นและบัตรเติมเกมต่างๆใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เยส เคว่ะโอ้เอาเรื่อง ว้าว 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 โอ้โทบูย่าด้วย ว้าว ว้าวเป็นผู้หญิงอะแกล้งชมผู้ชายหน่อยนะคุณผู้ชม ใครที่เป็นผู้หญิงอะ แกล้งชมผู้ชายหน่อยนะครับเดี๋ยวผู้ชายมันก็เหลิงเนี่ยมันก็ได้ใจ มันก็จะคิดว่าเฮ้ยโอ้โหคนที่ชมว่ะเฮ้ยเขามีใจให้เราแน่ๆจริงๆคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมแบบเฮ้ยอยากเจาะใครคุณผู้ชมต้องเริ่มจากการชมเขาก่อนถึงจะเป็นอะไรแบบที่มันเล็กๆน้อยๆเว้ยแต่พี่ซันคิดว่าได้ผลชัวร์ๆผู้ชายส่วนมากมันชอบไปชม เพราะว่ามันจะชอบมีความมั่นใจในตัวเองไง เดี๋ยวผมต้องหันมาหาเขาก่อน ผู้สาวอ่ะแน่ จ๋า จ๋า โสดอยู่บ่ โสดอยู่ เอ้ย โสดแบบ 1000% ไม่ใช่ 100% ด้วยนะโสดแบบ 1000% เอาว่ะ อ้าวคาบุกิอยากจีบ อ้าว อยู่ในเพื่อนสังงั้น อ้าว <laughs> เอา คนไหนก็ได้ โสดอยู่ คาบุกิชอบอ้าวโยนให้เพื่อนเฉย โยนขี้ให้เพื่อนเฉย ฮะ อ้าวเรียบร้อยเอาหัวเราะวิ่งไปหัวเราะเฮ้ย โอ้โห เย็ดเคแอคเราก็ได้นะเอาคนนี้ละกัน อ่ะ นายละกัน งั้นเป็นนายละกัน ไม่ต้องมาคุกเข่าครับ ไม่ต้องมาคุกเข่าครับเราสายเติมนะ เธอไปกับบักหน้าหล่อวะซ่าน สายไหนก็ได้ คนที่บอกว่าเราสายเติมนะ สายไหนก็ได้ครับ ที่จริงใจแต่เราก็ไม่จริงใจแล้วตั้งแต่แรก มีแค่ใจอย่างนี้มาคุกเข่า ที่อย่างนี้มาคุกเข่าที่อย่างนี้มาคุกเข่า แอดไปเรียบร้อยครับมาเชล ใครแอดผมวะใครแอดผมวะ นี่ไง นี่อยากมาแอดอยากมาแอดอยากมีซีน เราได้คนคุยแล้ว เราได้คนคุยแล้วไม่ต้องแอดเราแล้ว เราได้คนคุยแล้ว ไม่ต้องแอดมานะ ไม่ต้องแอดมาแล้วนะ แล้วก็ปักธงเข้าไป เจ็บไปอีกโชว์ไป โดนไปดีโดนไปดี โดนไปดีเคเหรอเคเราก็มี บูย่าที่นายภูมิใจอ่ะเราก็มีเพื่อน มาจะเอาอะไรอ่ะแถมมังกรให้เลยอ่ะ เรียบร้อย นายมาช้าไปว่ะ ไป ออกกันเนอะ เห็นเราตลกเหรอฮะ <laughs> คุกเข่าถึงกับคุกเข่าตอนเราสนใจโยนให้คาบุกิไง เห็นเราเป็นของเล่นไงคุณผู้ชม โดนไปทีนึง มันไปไหนแล้ววะมันออกอย่างวะ <laughs> มันออกแล้วเหรออ๋อมันคุกเข่าอยู่ตรงนู้นคุกเข่าอยู่ตรงนู้น ปะนาย ชวนก่อน ปะนาย ออกกัน ชวนออกชวนออกชวนออก ปักธงเลยพี่ปักเลยฮะ แต่งไก่จะสมแต่งไก่สมจริงเลยนะพี่ โน่นโน่นคุกเข่าอย่าคุกเข่าอย่าคุกเข่าอย่าคุกเข่าหมดเวลาของนายครับ ใกล้แค่เพียงสัมผัส อ้าวถามชื่อไม่ได้เว้ยเฮ้ย เธอชื่ออะไร เด็กผู้ชายที่มีอนาคตไกลโพ้นว่ะจริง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 เราแบบ ให้น้องได้มีอนาคตละกันคุณผู้ชม ไม่ตอบเราจะหาคนอื่นแล้วนะ โปรไฟล์คนด่าโคตร epic ฮะชื่อดนชื่อดอนเหรอดน ดนเหรอดน ดอน ดน ดนนี่ต้องรอลิงใช่ไหม ดนหรือดอน ยังไงสวัสดีทุกคนอย่างสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนนะถ้านายไม่จีบเราเราไปนะ ถ้านายไม่จีบเราเราไปนะ เราไปนะ ให้เวลาจีบเรา เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ยผมโดนบอดเมิน ผมโดนบอดเมิน โอ้ my god ผมโดนบอดเมินว่ะคุณผู้ชม อันแน่เต้นโชว์เต้นโชว์เอา จะจีบหรือจะจีบ จะจีบหรือจะจีบ บังคับไฟบังคับด้วย จะจีบหรือจะจีบครับ เอามีสักมุกไหมมีแบบทักทายมีไหมไม่มีไปแล้วนะ รับแป๊บ จีบก่อนค่อยรับเอ้ยอย่าเพิ่งแอดอย่าเพิ่งข้ามขั้นเดี๋ยวพี่เกียจเป็นลบทีหลัง ถ้าคารมได้เดี๋ยวผมจะเปิดวาร์ปให้ เอาไม่จีบเราไปแค่นั้นแหละ เอา เราอย่ามาเสียดายเราทีหลังนะบอกก่อน ลิสมาแล้วสวัสดีลิสครับผมสวัสดีครับ เฮ้ยจะลง TikTok ไม่รับนายโมโหเหรอเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น ไม่รับนายโมโหเหรอครับ ก็เราบอกให้นายจีบเราจะลง จะลงก็ลงไปดิ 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 ปฏิเสธด้วยงอนละผมงอนละ บอกให้จีบไม่ยอมจีบแล้วมาบังคับเนี่ยงอนละงอนละ งอนละ รับแอป <laughs> บังคับจัดจัด บังคับจัดจัดคนเนี้ยไม่รับทำไม ก็ไม่รับมีอะไรป้า ไม่รับ มีอะไรป้า มีอะไรป้า แถมไป ให้เวลาจีบไม่จีบให้เวลาจีบเราไม่จีบ บังคับบังคับบังคับ เราไม่ชอบคนบังคับ ชอบคนดังเหรอเขาได้บอก เราไม่ชอบคนบังคับ นะครับ เข้าใจไหมเอาแถมเคไปท่านี้สวยเวลาแบบใช้กับปักธงอะท่านี้สวยท่านี้สวย จะขึ้นพอดีไหม โคตรเท่ เราไปนะ นายไม่จีบเรา เราไปนะนายไม่จีบเรา ไปแล้ว <laughs> ตามก็ตามเดี๋ยวผมแอบก่อน ผมแอบก่อนผมแอบก่อน ผมจุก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  พี่ไปแต่งตัวไก่หน่อยแต่งตัวไก่มันไม่มีคนคุยด้วยนะจะบอกก่อน มันหาคนคุยด้วยยากนะเหมือนคนเนี้ยแต่งตัวแบบเนี้ยแล้วทีเนี้ยเราคุยด้วยเขาไม่คุยด้วยเว้ย เขาจะ add เพื่อนเอาเราไปลง TikTok อย่างเดียวเลยเว้ยพี่ซันเลยบอกว่าให้เขาจีบก่อนเดี๋ยว add เพื่อนเขาก็ไม่ยอมจีบเว้ยเขาก็จะ add อย่างเดียวเลยเว้ย ปักให้หน่อยไม่ไม่ไม่ปักไม่ปักไม่ปัก ไม่ปักก็นายไม่จีบเราอะนายบังคับเราอะ อยากได้ท่าไหนบอกอยากได้ท่าไหนให้นายบอกเรา เราจะทำตรงข้ามเอง พิมพ์มาพิมพ์มาอยากได้ท่าไหนพิมพ์มา พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา ปักธงโอเคปักธงจัดไป จัดไป เอาอยากได้ท่าอะไรอีกเอา ท่าไหนอีก ท่าไหนอีก ปั่นประสาทชิบหาย เอา อีกสักท่าไป อีกสักท่าไป ใครเชียร์แมนยูบ้างครับไม่รู้ครับแต่ไม่ใช่พี่สันแน่นอนครับ ปักธงเอาจัดไปจัดไป จัดไป โอเค เอาท่าไหนอีก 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 เอาเงินพี่สันไปกินหมูกระทะหมดแล้วเอ้ย อดแล้ว เอาท่าไหนอีก ธงเอาจัดไป จัดไป ผมว่ามีหัวร้อนอ่ะ ผมว่ามีหัวร้อนอ่ะ ไม่ ท่าไหนอีกบอกสิ ท่าไหนอีกบอกสิไอ้คนนี้มันก็พูดกูก็บอกวิ่งอยู่เลยว่าปักธงปักธง เอาท่าไหนเอาท่าไหนเอาท่าไหนอีก บอก เอา ท่าไหนท่าไหนท่าไหน ท่าไหนท่าไหนท่าไหน นายอยากให้เราทำท่าไหนนายบอกมาเลย เอาดิ บอกสิ นายก็บอกสิ พี่ท่านเชียร์ทีมอะไรพี่ท่านเชียร์เชลซีฮะ เชลซีซีซั่นนี้เปิดดีแต่เริ่มห่วยแล้วฟอร์มเริ่มแย่แล้ว อยากได้ท่าไหนนายก็บอกดิเฮ้ย ไม่บอกแล้ว งั้นเราไปนะ <laughs> งั้นเราไปนะ ไปนะ พี่ไม่มีทรงผมอื่นเลยครับเค ไม่มีง้อไม่มีง้อ ไปแล้ว พอมันไปเราปักธงฮะพอมันไปเราปักธง สวย ครับผม มันต้องมีหัวร้อนบ้างแหละ มันต้องมีหัวร้อนบ้างแหละคุณผู้ชมฮะแหมอยากปั่นเลยพี่น่ารักจังเราต้องเริ่มจากการชมเวลาเราจะเข้าหาผู้หญิงอะ เหมือนผู้ชายนะครับพี่น่ารักจัง ผู้หญิงก็จะเขินแล้วทีเนี้ย ผู้หญิงก็จะเขินละ เขินจังเลยเห็นไหม โอ้โห การอ่านเกมแบบ 200% ครับ ผมจีบพี่ได้เป้า <laughs> ผมจีบพี่ได้เป้า ผมจีบพี่ได้ปะ ได้เฮ้ย ผม add เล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 ยครับ ผม add เลย ผม add เลยครับ อ้าว ไม่รับ เรียบร้อย มีแฟนยัง พี่มีแฟนยังเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ ยัง พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ เอาว่ะเอาว่ะบอทก็มีหัวใจนะฮะ บอทก็มีหัวใจนะครับ อายุ12น้องยังเด็กไปน้องยังเด็กไปน้องยังเด็กไป12เดี๋ยวน้องเสียอนาคต ไม่เอา เดี๋ยวน้องเสียอนาคตเราจะปฏิเสธน้องยังไงดีวะเฮียไง ดูงี้นะถามอายุก่อนค่อยแอดชิบหายละ ขอไปถ่ายรูปด้วยกัน ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะ เขาหลอกพี่เอา ไม่รู้ว่า แต่ถ้า12จริงๆก็มัน มันไม่รู้ว่าไม่เอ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 า12นี่ไม่ยุ่งไม่ได้ขอ13ขึ้นแล้วกันปักธง โอ้โห พอดีอย่างกับนัดมา อย่างกับนัดมาครับผม เกินเขาบอก แถมเคด้วย นี่ถ้ามันจะเข้ากับท่าปักธงที่สุดเลยคุณผู้ชม มันจะคู่กันพอดี หัวใจหัวใจ นี่แน่ ผมไปก่อนนะแม่เรียก หัวใจไปทีนึงครับ บาย น่ารักน่ารัก บาย หัวใจไปทีนึง ไม่ได้เดี๋ยวกูคุกเดี๋ยวกูคุก ไม่ได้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 เดี๋ยวเด็กเสียอนาคตไม่ได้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 น้อง12น้องอายุ12ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้เราเกลียดเธออ้าวอยู่ดีไปบอกด่าเกลียดเขาซะแล้ว เราเกลียดเธอเธอมันมีแต่เขา ไง เขาบนหัวไง เขาบนหัวเธอ บนหัวเธอ เขาบนหัวเธอ เอาไปหนึ่งมุกเอาไปหนึ่งมุกเอาไปหนึ่งมุก เอาไปหนึ่งมุกคุณผู้ชม <laughs> ชื่ออะไรเหรอเอาว่าเอาว่าเฮ้ยนี่คือวิธีการเข้าหาผู้หญิงว่ะ
Nope.
นี่คือวิธีการเข้าหาผู้หญิงพี่ตั้นเจอพี่โมได้ไงเดี๋ยวรอ Q&A ครับใครที่อยากถามคำถามสามารถไปพิมพ์คำถามได้ครับผมนะที่ Q&A นะครับเดี๋ยวพี่ตั้นจะทำคลิปประมาณวันที่1ก็ได้ นะครับผมนะชื่อไม่บอกครับ เยสแอคด้วยแล้วก็ออก ครับผม อกหักดังเปาะ ตาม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  ผู้หญิงก็วิ่งหนีผู้หญิงก็วิ่งหนี มันเลยเนี่ยมันเลยเนี่ยตาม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  เธอจะเลือก มันเหรอ เธอจะเลือกมันเหรอ เออ แล้วความรัก อะไรนะความรัก ของเราล่ะ แล้วความรักของเราล่ะโอ้ผู้ชายมันเชือดว่ะ แล้วความรักของเราล่ะ ผู้ชายมันเชือดที่ผมว่ะ ที่เคยไป เที่ยว <laughs> จะพัน ด้วยกันล่ะ คนนี้นายเป็นใครวะ ที่เคยไปเที่ยวด้วยกัน เอาวะ หมายความว่ายังไงความว่ายังไง หมายความว่ายังไง โอ้โหหลบหลังผู้ชายเย้เชื่อด้วย เชื่อมาปักธงกลับครับผม มา เชื่อมาปักธงกลับมาดิปรบมือปรบมือปรบมือ มาดิมาดิแถมเอเคมังกรด้วยมา เอาเดี๋ยวผู้หญิงไปไหนแล้วผู้หญิงไปนู่นแล้วปักปรบมือปรบมือ ปรบมือ ฟันต่อยมาดิมาดิ แถมบูย่ายด้วย นี่ ปรบมือยังปรบมือแถมเคด้วยมา เอาให้หมดมีท่าอะไรโชว์ให้หมด โชว์ให้หมดโชว์ให้หมด แล้ว เราล่ะ แล้วเราล่ะ เอาว่ะ ตอนนี้ผู้ชายก็ไม่สามารถ ปาดคอเราได้แล้ว งงนะ อ้าว เราตามจีบ ตั้งนาน ไอ้เต้า อ้าวแอดมาเรียบร้อย ผมอะ ต้องบอกงงนะ ครับ ครับผม ครับ ครับคุณผู้ชมฮะ ปั่นน่ะ เธอไม่ได้ชอบคนนั้น แล้วหรอ เธอไม่ได้ชอบคนนั้นโอ้โห ผมเกลียดไอ้ฟอนต์นี่มันแบบขึ้นมาไม่ครบอะ เธอไม่ได้ชอบเขา แล้ว หรอ เธอไม่ได้ชอบเขาแล้วหรอเอาว่ะผู้ชายมันก็มองค้อนดิผู้ชายมันก็มองดิ งงนะงงตรงนี้แหละ เกิน ผู้ชายปรบมือ ผู้ชายปรบมือว่ะเอาว่ะ เธอต้องเลือก เธอต้องเลือกแล้วล่ะ เธอต้องเลือกแล้วล่ะ จะเราหรือจะมัน เธอต้องเลือก เรา หรือ ออกแล้วเอา <laughs> เราหรือไอ้ผมแดง ไอ้ผมแดง เราหรือไอ้ผมแดงเอาดิคนนั้นปาดคอดิเอาว่ะ เอาเธอต้องเลือกอ่ะอยู่ใกล้ๆกันแล้วเธอต้องเลือก เลือกเลย เลือกเลย เต็มที่ตามสบาย พิมพ์ว่างงนะแต่เธอแอดมางงกว่า อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้เขาพิมพ์เลยนะ อะไรไม่เลือกไม่เลือกเลยนะอะไรนะ อ่านเม้นผมหน่อยครับว่าไงครับจุกไม่จุกไม่จุก ถ้ายังเป็นแฟนกันอยู่เอาว่ะเฮ้ยดราม่าว่ะ เอาว่ะรักสามเศร้าเราสามคนคุณผู้ชมฮะ ไม่เลือกได้ปะ ถ้าไม่เลือก เราไปเอง เราหล่อไป ถ้าไม่เลือกเราไปเอง แล้วก็แบบ ค่อยๆเดินมาแล้วก็คุกเข่า โอ้ยมันไม่ใช่ไก่ไก่ไม่ใช่ไก่ไก่ต้องคุกเข่าต้องคุกเข่า หล่อเท่สุด ผู้หญิงวิ่งตามแล้วล่าสุดอะ ล่าสุดผู้หญิงวิ่งตามไม่หัวใจแล้วล่าสุดอะ เอาวะ เอาวะเอาวะเออมาอยู่ด้วยกันซะแล้วอะครับ เออ
อ้าวไอ้สัส
เธอเลือกใคร ลูกผู้ชายสุดๆเธอเลือกใคร เรียกเธอครับเรียบร้อย หล่อเท่สุดๆผมบอกเลยหล่อเท่สุดๆมุดมาหาผมแล้วเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ สนุกจังเลยสนุกจังเลย สนุกจังเลย คุยกันให้ดีนะ แน่คนนี้ เราเป็นแฟน กับ ปั่นเกินคนนี้ คนนี้ เราเป็นแฟนกับคนนี้ เอาดิพีกว่าคือกูมาหลบหลังผู้หญิงคนนี้ เอาสิ เอาผู้หญิงฮะแล้วทีเนี้ย เอา ผมม่วง แฟนเรา ผมม่วงแฟนเราครับ เรียบร้อยคุณผู้ชมฮะ ทำไมสาวติดพี่เยอะจังเฮ้ยธรรมดาฮะโอ้โหผู้หญิงตกใจผู้หญิงตกใจ เอาว่ะ เอาว่ะ ช็อกครับผู้ชายก็ช็อกผู้หญิงก็ช็อกครับเอาว่ะ เอาว่ะ ผมพูดบ้างผมพูดบ้างผมพูดก่อนผมพูดก่อน อ้าว แฟนเราเอง แฟนเราเองครับแฟนเราเองครับ ไปแล้วครับเรียบร้อย เรียบร้อย หรอ ใช่ คนนี้แฟนเรา อ้าวผมม่วงออกแล้ว เออ นาย ก็
Nope.
นายก็เอาไงดีคุณผู้ชมไปนะครับดีแล้วผู้หญิง นายก็โชคดีนะ นายก็โชคดี แอคไปหนึ่งที ที่นายเต้นเราที่นายปาดคอเราเราเต้นไก่ไก่ไปนาทีหนึ่ง หายกัน ที่นายปาดคอเรา หายกันนะ1-1มาเลยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะจะมีมวยซะแล้วว่ะเฮ้ย เราเอาเวลา ไปจีบสาวดีกว่าจีบสาวดีกว่า พิมพ์บทปะวะ เราเอาเวลาไปจีบสาวดี FC ขอบคุณครับ กว่า โอเค อยู่ดีนะผม1-1ซะแล้ววะ